โอ้
เฮ้ยมีบอลไฟด้วยเหรอ
ไป
เอาแล้วโดดมันตรงนี้ทำไม
บอล ปัญหาเจ้า ตีสองสามทีก็ออกมาได้แล้วมั้งหรือไง
4 ทีเอง เล่นสายเมลีแม่งอยู่ยากเกมนี้
ไม่รู้ดิไม่รี
เครื่องยาวๆแดงๆเห็นไหม
หลุมศพเราเนี่ยเราว่าเราต้องสร้างห้องไว้สักห้องนึงมั้งเพื่อเป็นการรำลึก
จิ๊บเจี๊ยบอ่ะ
ทำได้ก็ไปอย่าให้เห็นว่าตายนะ
<laughs>
เดี๋ยวมันไปไหนแล้วอ่ะ
ถ้าตายก็คือเราตีมันอะ
กิ่งห้อยเพื่อนๆเนี่ยมารวมตัวกันได้สว่างขึ้น
หิ่งห้อย
สรุปมันเกิดมาปุ๊บกับดัก
อันไหนอะ
พังเรียบ
อ่ะหาย
อ้าว
อ้าว
เอา
แม่งอีซ่าขาย
ตอนนี้คือซ้อมมืออะ
เออตีรอเพราะเฟสแรกมันไม่มีอะไรแค่เดินไปรอบ
ซ้อมมือแบบเหมือนจะรู้ทริคอะไรบางอย่าง
ๆไม่ได้รู้หรอกแค่เฟสแรกแค่เดิน
ตีหนึ่งทีแล้วก็แบบร้องเอะ
ระวังนะโต๊ด โต๊ดใส่ขูดใช่ไหมโต๊ด